หมายความว่าไงคะพ่อ
เงินที่ประกันตัวลุงก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นลุงยังไม่พ้นผิดนะลูก
คือทางที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดสำหรับลูก คือ รุ้งต้องหนีไป
พ่อแต่ว่ารุ้งไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะทำไมเราถึงไม่สู้คดีอ่ะ
ก็
แล้วทางตำรวจบอกว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด เห็นว่ารุ้งหนีลงจากรถไปตอนไหน แสดงว่ากล้องตัวอื่นก็ต้องมีเห็นว่ารุ้งขึ้นรถไปตอนไหนแล้วก็ขึ้นไปเพราะอะไรใช่ไหมคะแม่ ใช่ไหมอ่ะ
ที่รุ้งพูดมามันก็ถูกแต่ว่ามันไม่มีอีกแล้ว หลักฐานพวกนั้นถูกลบไปหมดแล้ว
หมายความว่าไงนะคะ
หมายความว่า เราไม่มีทางเลือกแล้วลูก มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ลุงไม่ติดคุก ปกรณ์เขาบอกมาแบบนั้น
นิด ลุงต้องกลายเป็นนักโทษหนีคดีเหรอคะ
แล้ว นี่ต้องหนีไปนานแค่ไหนถึงจะกลับมาได้
จนกว่าคดีจะหมดอายุความ ผมขอโทษ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของผม มันเป็นความผิดของไอ้ตัวซวยอย่างผม
แล้วนี่ลุงต้องไปเมื่อไหร่
เร็วที่สุดอะเจ้ ผมทำอนาคตของลุงพังหมดเลย น้องเพิ่งสอบติดพยาบาล น้องกำลังจะมีอนาคตที่ดี แต่ผมก็ทำมันพังทุกอย่างเลยอะ เจ้ ผมต้องชดใช้ยังไงอะ ต้องชดใช้เท่าไหร่ถึงจะพอ